เหมือนเสาถ้ำเลยนะ พอเวลาลายขมิ้นเข้าแล้วมันก็จะสุ่มไอ้นี่มาให้อุ้ย scatter 2-3 ตัว มาดิ เข้าฟรีหน่อยแล้วโอ๊บไม่มา ไม่แตกจริงๆนะ PG เราดันไปทะลึ่งซื้อฟรีเกมมันหรือเปล่า
ขอเล่นตาสุดท้ายก็แล้วกันนะ
อ้าว scatter 5 ตัวพระพิฆเนศเข้า bet 80ครับผม
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือแนะนำให้ทำตาม ก่อนจะรับชมคลิปนี้ พี่บอลก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ไปรับชมกันเลย
นะแอบปั่นเอ้าก็วันที่แล้วมันไลฟ์ที่แล้วมัน80ไลฟ์ที่แล้ว80 bet 80เข้าทุกเกมเลยอ่ะจับเกมไหนก็เข้าเกมนั้นอ่ะช่วง4 ทุ่มมั้งที่วันนั้นขึ้นกี่โมงขึ้น2 ทุ่มกว่าใช่ปะ2 ชั่วโมงก็ประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มมะ10 โมงกว่าใช่ไหม นี่แหละเห็นไหมมันต้องอยู่ ช่วงเวลาด้วยครับ ผมเห็นบางคนในกลุ่มถึงกับขั้นต้องแบบว่า มีมือถือ2 เครื่องอ่ะเครื่องนึงเป็น iOS อีกเครื่องนึงเป็น Android อ่ะไว้สลับเล่นอ่ะAndroid ไม่แตกก็ไปเล่น iOS แตกก็ มาบอกเนี่ยได้รางวัลเมกะมา bet 10สวย bet 10ซื้อ750ตอนนี้ได้600กว่าแล้วนะ ขมิ้นเยอะเหรอขมิ้นตัวแพงสุดเหรอครับขมิ้นหรือว่าวัว ดูหน้าน้องวัวดิน้องวัวมีนี่ด้วยอุ้ยได้วาย2 ตัวพระพิฆเนศ ตัวเจไหลลงมา ถ้าวันก้อนโตมาโอ้ กำไรเกมนี้กำไรครับ เป็ด10นะ วายมาคูณ2สวย JK เคยมินเยอะแตกดีนะ มา อุ้ยได้คูณ2สวยดิพันเท่าไหร่เนี่ย576มาอีกดิตัว J ลงมาโอ้ย J ไม่ลง1,800ไปแล้วนะ ซื้อ700ได้1,800กำไร1,000 กว่าบาท ได้เยอะอยู่ เหมือนเสาถ้ำเลยนะ พอเวลาลายขมิ้นเข้าแล้วมันก็จะสุ่มไอ้นี่มาให้เว้ย scatter 2-3 ตัว มาดิ เข้าฟรีหน่อยแล้วปุ๊บไม่มา ได้เยอะอยู่ ไม่แตกเลยอะ ไม่แตกจริงๆนะ PG ตอนนี้ไม่แตกเลยนะ เข้าฟรียากจัดเลยอะ เข้าฟรียากจัดเลยหรือมันเป็นเพราะว่าเราซื้อมันหรือเปล่า เราดันไปทะลึ่งซื้อฟรีเกมมันหรือเปล่าเพราะปกติผมจะไม่ซื้อฟรีเกมไง PG อะ ใช่ไหมรอบที่แล้วที่เรามาเล่น bet 80กันก็ไม่ได้ซื้อ feature นะมาถึงก็จั่วเลยหมุนหมุนนอกเลย อ้าว scatter 5ตัวพระพิฆเนศเข้า bet 80ครับผม เอาแล้วเอาแล้ว บอกแล้วเราต้องบูชาแล้วผม ได้เยอะอยู่เอาไปหาของอร่อยกินดีกว่า3 ทุ่มของอร่อยที่ไหนครับพี่เปียว3 ทุ่มของอร่อยตรงไหนเอ่ย bet 80เข้าครับผม องค์เทพสามตาเรามาโดนใจครับผม 6,336 แล้วครับผม โอ้โหเอาดีเอาดีว่ะเอาดีว่ะใครแนะนำเกมนี้มาคุณสมบูรณ์นะ คุณสมบูรณ์ ให้โชคครับ มาอีกดีสวย สวย มาอีกดิ 7,000 กว่าแล้ว คูณ27เข้าอ่ะ 12,000 อ่ะเฮ้ยเอาเรื่อง เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ โอ้โหเอาเรื่อง เดี๋ยวหลังสงกรานต์ผมต้องหาเพจบูชาสักองค์แล้วครับ เฮ้ยเอาเรื่อง เฮ้ยเอาอยู่เอาอยู่ โอ้โห 24,000 ไปแล้ว นาฬิกาปลุกดังครับผม ตั้งเตือนไว้ไงว่าจะลงประมาณ3 ทุ่มโหประทานพรเลยอ่ะ ก่อนเล่นไงก่อนเล่นผมคุยกับท่านไงว่าเผื่อท่านจะให้แบบให้โชคให้อะไรคืนไง เอาเรื่องเลยครับผม นี่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ จุกจุก25,000